ยามเช้า พี่ก็เฝ้าอ้าวมาดูกันครับวันนี้เป็นเมนูอะไร อ้าวเห็นเป็นน้ำแกงนี่ครับ โอ้น้ำเดือดพล่านเลยครับนั่นแกใส่เกลือไป แล้วก็ตามด้วยรากผักชีสี่รากเลยครับ นั่นแหละครับใส่บ๊วยไปเลยครับหกลูกต้มบ๊วยอะไรเนี่ย แล้วอย่าลืมนะครับสนับสนุนเป็นกำลังใจเดินทางไปสู่ subscribe ที่ สองพัน กดติดตามเลยครับนี่ใต้คลิปเลยครับสีแดงๆแล้วกดกระดิ่งนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป อ่าแกใส่แล้วแกก็ยีบ๊วยให้แตกๆเพิ่มไปอีกนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมใส่หมูสับนะครับใส่แล้วผมก็จะเขี่ยหมูให้มันกระจายกระจายทั่วเลยครับ เพื่อจะได้ดูดซับทั้งกลิ่นบ๊วยและก็รสชาติของบ๊วยนะครับ เอาละครับนะตาโป๊แกบอกแล้วแกเขี่ยหมูให้กระจายเลยนะครับมันจะได้ซึมกลิ่นแล้วก็รสบ๊วยเนี่ยแหละครับทั้งได้รสและกลิ่นรากผักชีด้วย อ่าเช่นเคยครับ ทำน้ำแกงเวลาเดือดทุกครั้งเลยนะครับอย่าลืม ตักฟองทิ้งนะครับค่อยๆเขี่ยฟองตักฟองออก แล้วน้ำแกงมันจะใสน่ารับทาน อีกครั้งเลยครับสนับสนุนเป็นกำลังใจ เพื่อเดินทางไปสู่ Subscribe สองพัน กดติดตามหรือ Subscribe เนี่ยแหละครับแล้วกดกระดิ่งจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปเลยนะครับ ดูแกตักไปครับ ตักฟองเอาแกใส่น้ำบ๊วยด้วยแหละครับเนี่ย เมนูต้มบ๊วยแน่นอนหมูสับนี่แหละครับเคล็ดลับของตาปุ๊เลยครับต้มบ๊วยแกใส่น้ำมะนาวด้วยบีบไปแว่นหนึ่ง เสร็จแล้วล่ะครับนี่ตักมาโอ้กลิ่นหอม กลิ่นมันหอมซาบซ่าเลยครับ ปรุงรสน้ำปลากับซีอิ๊วขาวอย่างละหนึ่งช้อนชาลงไปในถ้วยเลยครับรสชาติจะพอดีเลย เมนูนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ หนุ่มๆสาวๆคนยุคใหม่เลยนะครับไปร้านข้าวต้มอาเฮียอาเจ๊ชื่อดังๆทั้งหลายเนี่ยอย่าลืมสั่งเลยนะครับ หมูสับต้มบ๊วย ทานแล้ว ชุ่มคอชื่นใจมากเลยครับรสชาติ โรยพริกไทยนิดนึงครับ พวกประเภทต้มหรือผักเนี่ยใส่พริกไทยบางเมนูจะอร่อยหอมขึ้นมาด้วย เสร็จแล้วก็ต้องผักเอ้ยผักชีโรยหน้าอ่านี่ใส่ผักชีไปหน่อยละครับ <laughs> เผลอร้องเพลงไปได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ นี่แหละครับใส่ผักชีไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูสับต้มบ๊วย นะครับแล้วอย่าลืมนะครับกด subscribe หรือติดตามเนี่ยแหละครับเพื่อเดินทางไปสู่ subscribe ที่ สองพัน ของช่องอร่อยกับตาปุ๊นะครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม